ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าสวัสดีครับ ที่ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว มี Toyota Revo นะครับ ใครอยากได้ Revo นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับ ค่างวดอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ ลูกค้าตัวนี้ เจ็ดพัน กว่าบาทจริงไหมนะครับ ฟรีดาวน์ได้จริงไหมได้นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้ทั้ง สอง คันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบสอง คันล้อแม็กขาวเลขไมล์หกหมื่น กิโล คันล้อแม็กสีชานะครับ คันนี้ เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโล ราคาเดียวกันนะครับ ลูกค้าราคาเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ค่างวดเท่ากันเลยนะครับ ใครสนใจคันไหนคันนี้ หรือว่าจะเป็นล้อแม็กสีบรอนซ์เงินก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ก็จะมารีวิวพร้อมๆกันเลย สอง คันนี้ให้ดูนะครับ ใครสนใจเน้นโทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจอง บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนให้ได้เลยนะครับ ซื้อเงินสดสามารถเล่มทะเบียนได้เลยนะครับ มาดูคันแรกกันก่อนนะครับ มาขอดูล้อแม็กบรอนซ์เงินกันก่อนนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ Z Edition นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจุดยี่สิบสอง นะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาท ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ บอกได้เลยว่ายางใหม่ สี่ เส้นนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับ สีสันเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ สภาพหน้าตาเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับ เป็นแคปเปิดได้ เป็นตัว Z Edition นะครับ ลูกค้าฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับ คันนี้ก็สามารถเลือกที่จะผ่อนนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้หมดเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นเจ้าของก็โทรหาได้นะครับ คอนโซลต่างๆ เรียบร้อยทุกอย่างสภาพเดิมไม่มีทำรุดแน่นอนนะครับ ไม่มีหักแน่นอนนะครับ ลูกค้าแผงประตูด้านข้างก็ถือว่าสวยๆเลยนะครับ แบบว่าประตูด้านข้างก็ของเดิมโรงงานนะครับแม็กไลเนอร์นะครับ สภาพสวยๆไม่มีการเจาะทำอะไรต่างๆเลยนะครับ สีสันเดิมนะครับล้อแม็กนะครับ ปัดเงาให้ใหม่สวยๆนะครับ ลูกค้ารถสภาพเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ กันชนด้านท้ายใส่ตัวใหม่ให้เลยนะครับกันชนด้านท้ายก็ใส่ตัวใหม่ให้ได้เลยนะครับ คันนี้มีรอยลักยิ้มอยู่ที่ฝาท้ายนิดหน่อยนะครับ ลูกค้านี่นะครับ ตรงนี้นะครับมีรอยลักยิ้มนิดหน่อยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยเคลมสีนะ คันนี้ไม่เคยเคลียร์สีนะครับ ลูกค้าสภาพสีเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ แล้วก็ค่างวดอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทจริงไหมจริงแท้แน่นอนนะครับ ลูกค้าสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้ พนักงานเงินเดือนฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับ เป็นพนักงานบริษัทสลิปเงินเดือนพนักงานโรงงานนะครับ สามารถฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้จัดส่งได้ถึงที่แน่นอนนะครับ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ สภาพสีสันสวยเลยนะครับไม่มีตำหนิร่องรอยต่างๆนะครับก็ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับคันนี้ก็โอเคเลยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่นะครับ หกหมื่นแปดพัน กิโลนะครับไมล์แท้มือเดียวป้ายแดงการันตีศูนย์ได้นะครับลูกค้าคันนี้เป็นรถสามารถการันตีศูนย์ได้นะครับเช็คศูนย์ได้เลยนะครับลูกค้าใครไม่เชื่อก็สามารถเอารถคันนี้ไปเข้าศูนย์ เช็คได้เลยนะครับแผงประตูด้านข้างสภาพของเดิมทุกอย่างนะครับมีแต่สภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับคันนี้ก็ ค่างวดอยู่แค่ เจ็ดพัน นะครับส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับฟังแน่นอนนะครับแต่ที่สำคัญคือไม่ต้องโอนมัดจำมาไม่ต้องโอนจองนะครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะครับ ห้องเครื่องนะครับสภาพเดิมๆท่อไอเสียแต่งมาให้นะครับท่อไอเสียแต่งให้กระปุกน้ำยาหล่อเย็นเดิมคานหน้าเดิมนะครับทุกอย่างนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับทุกอย่างนะครับสภาพของเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับคันนี้นะครับทุกอย่างเลยนะครับท่อไอดงไอดีต่างๆสภาพเดิมแบตเตอรี่ใหม่นะครับแผ่นเพจปียี่สิบเอ็ดแท้แน่นอนนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กิโลนะครับราคาเดียวกันเลขงวดเท่ากันงวด เจ็ดพัน ต้นๆนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้เลยนะครับอันนี้คือจริงแท้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ก็เดิมๆทุกอย่างนะครับสภาพเดิมๆสวยๆใสๆนะครับอันนี้มีฝุ่นยังไงก็มีฝุ่นอย่างนั้นนะครับยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ล้างอะไรเลยนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเป็นหน้าหมูป่านะครับตัวนี้นะครับลูกค้าสวยๆเลยนะครับคันนี้จำไว้ทะเบียนนะครับเลขไมล์ หกหมื่น กิโล สามสามหนึ่งสี่ คันนี้กับ Toyota Revo คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับลูกค้า ราคางวด เจ็ดพัน กว่าบาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับสำหรับใครที่สนใจชอบท่อแต่งเรียบร้อยนะครับคันนี้หรือจะใส่ท่อเดิมได้ไหมได้เหมือนกันนะครับถามว่ามีท่อแต่งใช่ไหมนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้มีท่อเป็นท่อแต่งให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า นี่นะครับ สภาพเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ เครื่องนิ่มๆแน่นอนนะครับลูกค้า ท่อไอเสียแต่งมาให้เรียบร้อยล้อแม็กลงให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่กันสาดนะครับกันสาดด้านท้ายให้นะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับลูกค้าอันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ นะครับไม่มีควันดำนะครับไม่รีแมปนะ แต่งเฉพาะท่อไอเสียนะครับคันนี้ หกเกียร์นะครับหกเกียร์ speed นะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับลูกค้าคันนี้ก็ค่างวด เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับกับแม็กสีชาคันนี้นะครับลูกค้าใครสนใจใครอยากเป็นเจ้าของโทรหาได้ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับคันนี้นะครับลูกค้าสนใจโทรมาได้เลยกับตัวแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้นะครับ มาคันที่สองนะครับ เลขสวยด้วย สามเก้าสามสองเก้าหก นะครับ กับคันนี้ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้นะครับก็หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับเหมือนเดิม แต่ล้อแม็กสีชานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กยางใหม่ให้ สี่ เส้นนะครับ คันนี้ก็จะเปลี่ยนให้เหมือนเดิมนะครับ ในราคาเดิมๆงวดเข้ากันนะครับ งวดที่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะได้แม็กสีชานะครับ ใครสนใจหรือจะได้แม็กเดิมก็ได้นะครับ ลูกค้า ฟิล์มติดให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ รถสีเดิมๆเหมือนกันนะครับ สภาพเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมเหมือนกัน ติดฟิล์มประหลอดให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ลูกค้ากันชนด้านท้ายมีให้ไหมมีนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ ถามว่ารถคันนี้เคยเคลียร์สีมาบ้างไหมยังนะครับ ก็ยังยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับ ก็สภาพสวยๆอยู่เหมือนเดิมเงาๆนะครับ สภาพเดิมๆดีๆสวยๆนะครับ คันนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมเหมือนกันนะครับ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สีสันอะไรต่างๆ กระจกเดิม ล้อแม็กสีชาทุกอย่างสภาพเดิมร่องรอยขูดขีดก็น้อยนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้รถ สอง ปี สองพันยี่สิบสอง คอนโซลเบาะอะไรต่างๆ สภาพเดิมสวยจริงแท้แน่นอนนะครับ เบาะแคปต่างๆ สภาพเดิมสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าพวงอะไรต่างๆนะครับ คอนโซลอะไรต่างๆ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีการเจาะทำลำโพงอะไรต่างๆนะครับ แผงประตูด้านข้างก็ถือว่าสวยเลยนะครับ คันนี้จะได้เดิมนะครับ สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ท่อไอเสียเดิม เปลี่ยนเฉพาะล้อแม็กนะครับ ใครอยากได้ล้อแม็กเดิมก็ถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ในราคาค่างวดเท่ากันนะครับ ทุกอย่างนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ สีสันสวยงามเหมือนกันนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดเหมือนกันนะครับ ลูกค้าพื้นพรมอะไรต่างๆ สะอาดสะอ้านเหมือนกันนะครับ ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่เหมือนกันนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพร่องรอยต่างๆนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมนะครับล้อเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับ อันนี้ยางมันไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับด้านท้ายนะครับ ก็เป็นกันชนท้ายที่ใส่ให้ใหม่นะครับ ด้านท้ายไม่มีรอยลักยิ้มนะคันนี้ยังไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ ยังไม่มีรอยแต่เช็ดนะครับ ความเงางามนะครับ ดูเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยไฟทรงไฟท้ายมีให้ทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมๆบางๆนะครับ ทุกอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ก็สวยๆอีกเหมือนกันคันนี้นะครับค่างวดเท่ากันเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้นะครับเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลนะครับคันนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ทุกอย่างแคปเปิดได้นะครับ มาดูนะครับ มาดูห้องเครื่องเหมือนกัน แต่ห้องเครื่องก็เหมือนกันครับ ลูกค้าสองคันนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แต่คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ห้องเครื่องนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ ห้องเครื่องก็อยู่ที่ประมาณนี้ว่าคือเดิมๆทุกอย่างนะครับ อะไรไม่มีการแตะต้องเลยนะครับ อันนี้คือท่อไอเสียท่อเดิมนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ เอ บี เอส เหมือนกันนะครับ กระปุกน้ำยาหล่อเย็นเหมือนกันคานนงคานหน้า ไม่มีการทำอะไรต่างๆนะครับ สภาพเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้คือปี สองพั พันยี่สิบสอง นะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมของโรงงานแท้แน่นอน ก็คันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างครับ เดิมๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ทำอะไรน็อตฝากระโปรงก็ไม่ขยับนะครับ สีก็เดิมโรงงานคิ้วติดให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มประหลอดติดให้เรียบร้อยนะครับคันนี้อ่าก็พอดีมีสายเข้ามานะครับ อันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ ทุกอย่างจอมีให้นะครับ แต่คันนี้นะครับ ท่อไอเสียเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมนะครับ อันนี้ท่อเดิมนะครับ ไม่มีการแต่งท่อนะนะครับ สภาพเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้ เสียงเครื่องดังนิ่มเหมือนกันนะครับ ลูกค้าเครื่องเดิมๆนิ่มๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมของโรงงานเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีควันนะ อันนี้ก็ค่างวด เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเหมือนกันทำไฟแนนซ์ออนไลน์ได้นะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำมาเห็นไหมครับ นี่นะครับ ลูกค้า โอ้มีแต่ดินนะครับ ตรงนี้พื้นเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับ อันนี้นี่แต่ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ก็พามาดูนะครับ ลูกค้า ถ้าใครสนใจสองคันนี้นะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกคันนี้ท่อไอเสียเดิมคันนี้ท่อไอเสียแต่งใครอยากจะได้คันไหนนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาปรึกษานะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ สภาพเครื่องสวยๆทั้งสองคันแน่นอนนะครับ สภาพเดิมๆหน้าตาเดิมแน่นอนนะครับสองคันนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวมาฟังราคากันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากตรงนะครับ ก็ทั้งสองคันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ลูกค้า นี่ครับ ก็ขออนุญาตครับ แป๊บหนึ่งนะปึ๊บอ่านะครับ ผมขออนุญาตนะครับสองคันนี้นะครับ ใครสนใจค่างวดนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเหมือนกันทั้งสองคันนะครับ ทั้งสองคันนี้เลยนะครับ ค่างวด เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเหมือนกันนะครับ ใครสนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรหาได้นะครับ ก็คือหมายถึงว่ายังไงนะครับ คันนี้ว่าค่างวด เจ็ดพัน กว่าบาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนเหมือนกัน คันนี้ค่างวด เจ็ดพัน กว่าบาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาททั้งสองคัน ใครสนใจทั้งสองคันนี้ใครอยากได้คันไหนโทรเข้ามาปรึกษา อยากจัดไฟแนนซ์แบบไหนโทรหาได้นะครับ ลูกค้าจะดาวเท่าไหร่จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ได้ ถ้าลูกค้าดาวห้าหมื่นค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ลูกค้าสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะนะครับ ถ้าลูกค้าดาวห้าหมื่นก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทสำหรับลูกค้าเครดิตดี หกพัน ปลายๆนะครับ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าฟรีดาวจะอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ รวมประกันชีวิตแล้ว เจ็ดพัน กลางๆนะครับ ลูกค้าสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะนะครับ แต่ถ้าไม่มีประวัติการผ่อนเลยนะครับ ลูกค้าก็จะได้ ค่างวดที่ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ต้องมีดาวน์นิดนึงนะครับ ลูกค้ามันอยู่ที่เกณฑ์ของลูกค้าว่าเครดิตลูกค้าจะเป็นแบบไหนนะครับ ใครสนใจใครอยากเป็นเจ้าของเขาลองเข้ามาจัดไฟแนนซ์ดูกับผมได้นิพนธ์ออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้แต่งท่อไอเสีย หรือว่าคันนี้อยากได้ท่อเดิมนะครับ ทั้งสองคันนี้ราคาเดียวกันนะครับ ราคาเดียวกันคือราคาเดียวกันค่างวดเท่ากัน ใครสนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้ว บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยครับ